สวัสดีด้วยครับอยู่ผม BK1 นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว addon ตัดไม้แบบทีเดียวแบบร่วงทั้งต้นเนาะสำหรับ addon นี้นะครับผมอยู่ในตลาดของ Minecraft นะแต่ว่ามันลดราคานะครับเหลือแค่70 Minecoin เนาะแต่ว่ามันลดแค่ 12 ชั่วโมงนะครับผมก็คือว่าผมอาจจะลงคลิปช้าไปเนาะแต่ว่าถ้าใครจะติดตามนะครับร้านที่ผมเคยโปรโมทนะครับร้านแลนเนียลนะครับเขาจะจัดโปรนะครับวันที่ 25 กันยานะครับผมเหลือแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ addon ตัดไม้แบบทีเดียวเนาะนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะทันกันไหมเนาะถ้าใครติดตามเพจก็น่าจะทันนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่ทันเนี่ยนะครับผมก็ สามารถเติม coin ได้นะก็คือตอนนี้ครับ coin ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับราคาถูกนะก็สามารถไปเติมได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า addon ตัดไม้แบบทีเดียวเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขวานไม้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมก็จะร่วงทั้งต้นแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ก็คุณผู้ชมก็จะได้ไม้มาแบบนี้นะครับคือมันตัดได้ทุกต้นเลยผู้ชมนะครับนี่ผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ นี่ตัดได้ทุกต้นเลยนะครับผมก็สามารถดูในหนังสือได้นะครับใครที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมี setting นะครับผมนี่ อันแรกเนี่ยนะครับจะมีการเซตท่าด้วยนะครับจะเอาท่ายืนหรือว่าท่านั่งนะครับในการตัดแบบทีเดียวนะอันนี้ผมเลือกยืนไว้นะสมมติผมเอาเป็นท่านั่งนะครับท่านั่งนะครับ ปึ๊บผมต้องนั่งตัดนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ถ้าผมยืนตัดเนี่ยนะครับมันก็ตัดแบบบล็อกเดียวนั่นเองนะครับอันนี้เรา setting ได้นั่นเอง นะฮะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือตัดได้ทุกต้นจริง นะครับ ปึ๊บอันนี้คือผมยืนนะ ผมจะลองนั่งดูนะครับ ปึ๊บนี่ครับ ร่วงหมดเลยครับทั้งใบทั้งกิ่งก้านนั่นเองนะครับ ถ้ามันก็จะมีตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนะใครที่อยากจะแบบ ให้มันร่วงแบบเขาเรียกว่าไงแบบ แค่ไม้นะครับผมก็ตั้งได้นะครับนี่ตั้งแบบนี้เลย นะครับปึ๊บนะ เดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะครับ นี่ครับมันก็จะร่วงแค่ไม้นั่นเองนะครับผม นี่ก็ตั้งได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือ แบบเร็วนะครับผมแบบตั้งค่าความเร็วนะครับ ก็คือว่า จะให้มันตกช้าหรือว่าตกเร็วนะครับใบไม้อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถตั้งได้นะแต่ว่า ผมไม่ตั้งนะครับโอเค อันนี้ก็ลองมาดูกันได้นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าจะให้ขวานแต่ละขวานเนี่ยนะครับอันไหนเนี่ยมันสามารถตัดไม้แบบทีเดียวได้บ้างนะครับผมก็สามารถ ไปกดปิดเปิดได้นะครับเนี่ยสามารถกดปิดเปิดได้นะครับอันนี้คือปิดเนาะปิดไม่ให้เขาเรียกว่าขวานไม้เนี่ยนะครับ นี่ตัดไม้แบบทีเดียวได้นะครับ อ้าวไปสักครู่นะครับ <laughs> โอเคผม ผมยังไม่ปิดหรอ โอเคก็ ปิดแล้วนี่โอเคนี่ให้มันขึ้นกากบาทแบบนี้โอเค นะครับผมเนี่ยลองดูครับ นี่ครับมันก็จะตัด แบบ ร่วงทีเดียวไม่ได้แล้วนะถ้าเราไปปิดนะครับผมนะก็ ประมาณนี้ นะครับสำหรับอันนี้นะครับผมจะเป็นเขาเรียกว่าตั้งค่านะครับ เขาเรียกว่าความคงทนนั่นเองนะครับสมมติใครที่แบบอยากจะแบบ อยากให้แบบมันเขาเรียกว่า real time อะครับแบบเขาเรียกว่า ขวานเนี่ยนะครับผมให้ขวานเนี่ยนะครับมันลดตามจำนวนไม้นะครับที่ตัดนะครับผมก็สามารถเลือกกดเปิดได้นะครับ นี่ก็คือว่ากดเปิดอันนี้ไว้นะครับมันก็จะลดตามจำนวนไม้นะค่าความคงทนนะถ้าเราเลือกแบบบล็อกเดียวแบบนี้นะครับก็คือว่า ถ้าเราตัดแบบทีเดียวไปเลยอะนะครับมันก็จะนับแค่บล็อกเดียวเนาะนะครับอันนี้มันก็จะแบบ ตั้งมานะครับเพื่อให้แบบเพิ่มความสมจริงเท่านั้นเองนั่นเองนะครับผมก็ เอาแต่ความสะดวกนะครับถ้าใครอยากจะแบบ ให้มันแบบลดจริงๆก็ นี่ครับตั้งแบบหลายบล็อกไว้นะครับมันก็จะลดตามจำนวนไม้เลยนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นการเขาเรียกว่า เป็นลายนะครับเป็นลายของสี นะครับมาเซตได้นะครับเนี่ย สีขาวสีดำสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมลองตั้งสักสีหนึ่งแล้วกันนะเอาเป็น สีชมพูแล้วกันนะครับ โอเค ดูดีได้เป็นไงครับนี่ครับกรอบมันก็จะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งเป็นสีขาวไว้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับลองสีขาวดูนะฮะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคต้นนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว <laughs> ผมลืมนั่งนะครับ นี่ครับปึ๊บ โอเคร่วงทีเดียวเลย ปึ๊บนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถตัดได้ทุกต้นเลยนะครับผู้ชมก็ดูในหนังสือได้นะ คลิกไปที่ขวานก็ได้ นะครับแล้วก็นี่ครับดูว่าไม้นะสามารถตัดได้บ้างนะ ก็คือว่าเหมือนจะแบบทุกต้นเลยนะครับ ใน Nether ก็ตัดได้นะครับ โอเค ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วกันนะฮะผมก็ทำประตู Nether ไว้ละ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ สักหน่อยสักหน่อย โอ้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 ผมเรียบร้อยฮะ โอเค นะฮะเดี๋ยว set game mode แบบแป๊บนึงนะครับผมรู้สึกว่า มันเกิดอันนี้ไปครับ เกิดเสียงไป โอเค เราบินหาไม้กันสักครู่นะครับ โอเคนะครับมาเรามาลองดูกันนะฮะ นี่ครับผมอุ๊ยอะไรวะเนี่ย อุ๊ย Enderman โอเคนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ตัดได้ทุกต้นเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นแน่นอนที่ดีนะครับแต่ว่าทำมานานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งมาลดราคาเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะได้ความสะดวกสบายก็ลองไปโหลดเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีขอบคุณมากที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายครับ